สวัสดีจ้า แฟนคลับทุกคนมือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้ามือนี้พามาหากบอีกเด้อจ้า รอลองเลยจ้าบ่มีหมองหานี่น้ำแห้งเห็นแต่ห้อยเขาหาเมดเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เลยจ้า แห้งแห้ง แห้งแห้งหมานอยู่นะ เอ้ยพอแล้วพอแล้วเช้าเจยพอแล้ว ตาทองมาทัดพออยู่ หูนี่สิ ยายสิอันนี้เบิ่งกันเด้อนี่มันมีบ่นี่ ห้อยมันออกบ่ อุ้ย เห็นแต่ห้อยออกเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยตัวบ่ใหญ่มันเลยพี่น้อง โอ้ยใหญ่บ่พอเลยวะ ไม่หยังเท้า หายหาย อยู่ในไงที่เท้า ตัวใหญ่บ่เจ้า
กำลังงาม
หายหาย หาย
นี่ นี่กบ
หายนี่กบเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เอ้า
อืม
จ้าเบิ่งเห็นบ่เปิดออกแห้งๆ เปิดออกแห้งๆให้เพิ่นเห็น เออ
พี่น้อง
เห็นแล้วเอาจับ
อืม
นี่ตัวแหลกแหกหมานพี่น้องเอ้ยหมานแล้วเด้อจ้าเด้อ <laughs> ปลาคู่ทิมเลย <laughs> เราเจอหมาแล้วเนี่ยเกียร์โม ปลาคู่ทิม <laughs> นี่เด้อพี่น้องเราเจอปลาคู่ทิม <laughs> อุ้ย
กบครับพี่น้องกบกบกบ
ตัวงามเนาะ
กบครับ
ลุกเข้าไปแล้วพี่น้อง
<laughs> ผมจับได้แล้วตาท่อง
จับเลยจับเลย
นี่ครับ
งอบน้ำเชื่อมนี่แหละ
หมานหมาน หายุ่มยิ้มยุ่มยิ้ม อืมไปเรื่อยๆน้ำบ่มีเด้อจ้าเด้อ อืม อ่ะ หาเบิ่งอีกเบิ่งแหงแหงพี่น้องเอ้ย ได้สองตู้หนึ่ง อืม
นี่หนังเงี้ยเลย
นี่ ลูกวิทย์ยังได้จักโตอยู่ เด้ยายบ่ได้พอโตให้มันมันเด้อลูกวิทย์เด้อ ไปไปทางไหนต่อ โอ้ยลมก็แห้งพี่น้องเอ้ย ลมหนาวสิต้อนรับปีใหม่ได้นี่อุ้ย พ่อบ่เจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย งานบักใหญ่มันมันก็บ่พอคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาบ้านขอขอนแก่นพี่เด้อจ้าบอกย่างใกล้ๆมัน ยิบยิบเลยมือนี่ ยายได้กบสองโต โอ้ยเสาเจอหาอยู่ จะได้เท้า ยายจะให้เบิ่งบรรยากาศ หมองยายมาหาใกล้อีหลี พี่น้องเอ้ยเมื่อวานก็รออีกมื้อนี้ก็รออีก ป้าก็บ่มีมื้อนี้ หาเบิ่งยายเมื่อยยายพักผ่อนก่อน มามาไปเด้อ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  มันบ่เห็นหม่องเลย คันเห็นหม่องก็แค่แน่พ่อสิเออสิหาว ไป พากันหาได้ตัวเดียวก็บ่ได้ พอตัวเดียวก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะน้ำมันหลายอะพูน อือ โอ้ดึงจนเมื่อยเลยเลยมื้อนี้ จิบจิบมื้อนี้ได้สองโต๊ะก็ปนไปเถอะ ไปไปหมองใหม่ มันมาบ้านกับ ไปเรื่อยๆ ขี่รถไก่มื้อนี้ สองวันแล้วนะลูกวิทย์ มาหาสองวันแล้วนะขี่รถไกลๆเนี่ย โอ้ยหา ยังบ่ได้ก็มาเก็บผักลืมผัวเด้อพี่น้องโอ้ยเป็นป่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ งามงามงามเลยพี่น้องงามงามผักลืมผัว มาเก็บในยายเด้อ เห็นบ่ ยายสิเก็บผักลืมผัวให้เบิ่งเด้อนี่ เอ้ยนี่นี่ งามงาม เห็นบ่พี่น้อง อืมมันบ่แก่ได้พี่น้องนี่กำลังแก้ว ปาดปาดปาดพี่น้อง อืม อืม พ่อเขาบอกเก็บเองมีหนาม นี่เขาเรียกหนามนอบแนบ เออ หนามนบเขาก็เอิญนะจ้าแล้วบางตีไปนั่นเห็นบ่พนนบเลยนั่นเห็นบ่พี่น้อง
หาใน Google บ่พอเด้อพี่น้อง
อืม นี่เรียกเขาเรียกหนามนอบแนบ
ไม่ยาลาบอยากคือสื่อสากลเลย
แต่ท้องเก็บงามสั่งเนาะเถาเนาะเออ
งาม
เออเก็บเก็บบ่เก็บบ่เถาเก็บบ่
คนงามเก็บก็งาม
คนงามเก็บโอ้ย คนงามเก็บ
แก้วลาดป้า
เกลียวหลับเปล่า
โศก
เอาหากออกน้ำนี่เถา
หากจะ
เก็บงา
เก็บเลยนี่ ลูกวิทย์สิเก็บไปขายบ่นี่
บ่ครับผมบ่เอาไปขายดอก
<laughs>
จังผมเนี่ยบ่มีขาย
วิธีกิน
พี่มิได้เอาไปเก็บไปแจก
<laughs>
อีหลี
พี่น้องเห็นสัตว์บ่ นี่ อุ้ยพี่น้องงามงามงามเบิ่งเรื่อยๆนี่ เห็นบ่เห็นบ่ งามเนาะพี่น้องเนาะ เก็บคือเจ้าของเนาะพี่น้อง งามงามงาม
แม่นอยู่ตาท้อง
<laughs> คนงามก็หาหมองงามเลยเนาะเท้า โอ้ยพี่น้องจะไม่หลายอีหลีมาเด้อมาเด้อ มาเก็บเด้อ เก็บหมดโน่นบ้านก็บ่หมดดอกนี่
ต้องเอาดิ
อืม
บ่ลูกวิ่งไปเจ็บเป็นหยังสิได้ล่ะ
เออเบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่ง งามงามเลยจ้าเด้อนี่ แต่ทอง
แต่คนเจ็บก็ยังงามบ่นี่
เออเห็นบ่
เห็นบ่พี่น้อง
อืมงามเนาะเฒ่าเนาะ
งามงามสวยๆ เอาเจ็บ
มามาเด้อพี่น้องมาเด้อเห็นบ่เห็นสัตว์บ่ ยายสิถ่ายให้เบิ่งนี่ นี่ เห็นบ่นี่งาม เห็นบ่เฒ่า เก็บบ่นี่เฒ่าเก็บอ่ะ เอ้า ไอ้ตะทอง เออ ยายถ่ายมือเดียวถ่ายให้ตะทองเก็บยายสิถ่าย
โอ้ยนอนตักดัก
เออ <laughs> เห็นสัตว์บ่พี่น้อง
เก็บผักลืมผัวนี่เต็มมันน่าอยู่ประมาณไรหนึ่ง บอบอให้มาเก็บเอามันเก็บยากน้ำหยอบแยบ
โอ้ยบ่ได้เก็บไปเพื่อดอก
มาเก็บเอา
ไปทำคลิป
สัตว์บ่พี่น้อง
บอให้ร้อยหนึ่งก็ยังบ่เอา
ผักลืมผัว
ว่ามาเก็บเอาน้ำกัน มันหลาย
แน่ตัวนี้แม่นบ่ล่ะอีพี่น้อง
แมนแมน
บ่โอ้
แมน
มันหลายๆเอิ่น
แมน
แม่นยังเป็นจักสัตว์
เอาเอาบ่แมนก็เอาสิมไป แมนแมน
แม่นก็แม่น
งามงามงาม พี่น้องเอ้ยเห็นมาเห็นบ่มาเก็บเอาในยายเด้อแพทย์ครับสุผู้สุคน อืม เออ
นั่งเก็บผัก
อืม
โอ้ยเธอก็น่าสิรู้โทรไปก็น่าสิรู้คำตอบ
เอาเอา
พากัน
พอก่อน
พ่อปติ โอ้จะท้องเก็บได้หลายละเด้อพี่น้อง เท่าตีเอา <laughs> ตีเก็บ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ตีเอาตัว
อืมยายสิขายตาทองเก็บ
เงามันอยู่ทางใด
มามามา
เบิ่งยูทูบเบอร์สองนั่นแม่นี่ ทุ่ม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 ทุนนี่หลีทุ่มทุนทุ่มเทโอ้ยเนาะ
เออทุ่มทุนก็ทุ่มทุน
อืมป้าทุ่มเทขนาด
โอ้
อุ้ย
พ่อกับเบื้องเบื้องเบื้องหลังพี่น้องก็สมาธิเก็บเลย
ยเฮ็ดให้ เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเก็บง่ายๆ เก็บไปเลยพี่น้องเด้อเป็นบ่อดอกเต็มอยู่นี่ อืมมามามาพี่น้องเห็นบ่ เออแต่ท้องดึงขึ้น เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่เท่านี่
ฟังเอาคน
นี่เท่ามาเก็บนี่ โอ้ย มามาเด้อเท่านี้เอาเอานี่ เออนี่ เก็บ ยายสิถ่ายให้ดีๆเลยแหละเด้อเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
อืม
อ่างามดี
เขียวมันเขียวคือเขาเขียวเก็บประมาณ
เนาะ นี่นี่เท่าเอาเอานี่ ดึงออกให้คอยแน่นี่ อืม อืม
เก็บมันก็สิเก็บยากดี
อืม
ก็เก็บผัก
เห็นบ่พี่น้อยเห็นบ่ อืมเออเออ
ถ้าสิเก็บจังซี่ก็เอาไปจังซี่เลยไป
อืม โอ้เก็บเลือกเลือกออก
เนี่ย
ทำไมสิงาม เบิ่งทีละพี่น้องลูกวิด ลูกวิด บ่ไปบ่มาเลยลูกวิดโยงโยเอาแล้วก็นั่งเอา อือ
เฮ้ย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  นี่ยังเหนียวก็น้องอีปอบ
ให้เบิ่งบ่มีงามอยู่เฒ่าเอ้ย มาเอาในยายเด้อ หากบบ่ได้ก็สิมาหาเล่มผักหนังเอา
กูกะขังไว้พ่อได้ปนเจียวอยู่
อืม อืมแม่น มือมานมือบ่มานเลยเนาะพี่น้องเนาะสองมือแล้วเด้อพี่น้อง
มีหยังอีก
แล้ว
โอ้ย มึงหูนะ มันนอบมึงก็จะไปนั่งนอบแห้ว
ก็บอกว่าน้ำนอมแนบอย่าไปนั่ง
มันได้ปาราคาเลยได้นั่น
มือมานมือบ่มานไปสั่นเลยพี่น้องเอ้ยหามือสองมือแล้วบ่บ่บ่คือเลย
ฟังใหญ่แล้ว
อือ เบต้าสงสารคนขับรถก็สงสารเนี่ยเบิ่งหอขับมาแล้วหอมานั่งเก็บผักหันหลังใส่ยาไอหันหลังใส่แม่เลยแม่เอามาหาแม่แล้วลูกเร็ว <laughs> ลูกกดบายบาย เก็บได้หลายเลยที่ลูกเจ้ย
บ่กระพ่วมลง นั่นมากอะให้แต่เขาเก็บเนาะ โอ้ยหลายหลายพี่น้อง
ขมัว
พี่ ก็หมอกบัง
อู้ยงามเนาะมองนี้ก็งาม
มันมันหลายแห้งแหมจนว่าเลือกเก็บได้เลยอ่ะ
มามามาพี่น้องเห็นหุงยายทายเห็นหุงบ่เห็นเก็บ ใครสัดๆแน่เพิ่นว่ายายก็ทายบ่เป็นก็จะซื้อทมซื้อสาเถอะ
หันใจอยู่แหบแหบอยู่ งัวทายบ่เป็น เบิ่งติล่ะนี่ผู้ใดแขวดีๆแล้วเขาเขาดีอยู่เขาบ่ปล่อยงัวมากิน
เนาะ
โอ้ยแต่ว่างัวก็กินบ่ได้ดอกมันหนาม
อืม มันกินบ่ได้ดอกมันค่าค่าน้ำนอมแนบ ค่าน้ำนบ
หลายแห้ง
อืมคนเฒ่าบ้านเฮาเอิ้นว่าน้ำนอมแนบบัดนี้ ก็ตีปกเพิ่นก็นบก็เลยเอิ้นนะน้ำนอมแนบไปเอิ้นนะเป็นน้ำนบนำก็ได้เด้อจ้าเด้อ
ดอก
เป็นยาก็มีเป็นยาก็ได้เด้นี่เขาว่า
ยาแก้หยัง
ยายก็บ่ฮู้เด้อ
เนี่ยโอ้ย
จะแก่อิหยังบุถามคนเฒ่ายายก็หลงแล้ว
โอ้ยถามคนเฒ่าบ่ได้ดอกแล้วแฮ่งแต่หลง
เก็บคือไก่กันเนาะแท้บ่เก็บไก่กัน
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัด โอ้ยพ่อ
พ่อละว่าพ่อได้แจวล่ะ อืมสิเก็บสิเก็บหมดติมจูหมดติมันเป็นป่าอยู่ โอ้ย
เก็บเอาไปพ่อกินกับพ่อแล้ว
ไปไป ได้หลายละติ
ได้หลายแล้วครับพี่น้อง
อ่ะอ่ะ คันสอกพี่ยายไปหากบได้สองโตมื้อนี้บ่มา <laughs> วันนี้ยายก็มาเก็บผักเด้อจ้าเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้า <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ
<laughs>